ลอยตัวเหนือดราม่าหนิง ปณิตา เมินโดนโยงมั่วๆเคลื่อนไหวด้วยโพสต์นี้ นักแสดงและผู้จัดละครคนดัง หนิง ปณิตา เคลื่อนไหวผ่านโพสต์ใหม่ในอินสตาแกรมหลังโดนโยงและถูกพาดพิงแบบมั่วๆไร้มูล ด้วยภาพขณะกำลังขอมักขเม่นโฟกัสกับการทำงานเตรียมตัวสำหรับโปรเจกต์ละครเรื่องใหม่ พร้อมแคปชั่นว่ากลับมาทำงานที่เรารักกันดีกว่า ใกล้ละ ลุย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  รวมทั้งก่อนหน้านี้สาวหนิงยังได้โพสต์ภาพและแคปชั่นว่าหนังสือมีสิ่งต่างๆหลากหลายให้ศึกษา ทดลองอ่านดูก่อนที่จะตัดสินใจว่าน่าเบื่อ บางครั้งสิ่งที่เราไม่เห็นประโยชน์และมองผ่านมันไป วันหนึ่งมันอาจจะมีค่าสำหรับเรา แล้วในตอนจบก็จะรู้ว่าหนังสือประเภทไหนเหมาะกับเราที่สุด ท่ามกลางกำลังใจจากแฟนๆและเพื่อนๆในวงการบันเทิง รวมทั้งน้องสาวที่เข้ามาเมนให้กำลังใจว่า แล้วมันจะผ่านไป